อาเกมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัส อ้าวไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนวันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีปีใหม่จ้ะทุกคน นะคะ วันนี้ก็คือวันที่หนึ่งนะคะ วันอโน วันพฤหัสบดีที่หนึ่งเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหรือปีสองพันยี่สิบหกนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า นะคะสำหรับอโน หิ้งพระข้าวเม่านะคะ นี่ได้ของญี่ปุ่นมาด้วยนะคะ มีของเจแปนด้วยนะทุกคน <laughs> ใครจะมองว่ากระจอก ใครจะบอกว่าไม่ไหว อันเจจ๋า นะคะ ก็เพิ่มเพิ่มนะคะทุกคนอานมเขาเรียกอะไรนะคะ เพิ่มบูชาข้าพระเสร็จออกจากออกจากซูมมานานแล้วนะคะ ได้สองชั่วโมงแล้ว เพราะว่า อโนนั่งดูอโน น้องฮาริโมโตะอยู่นะคะ ชอบดูปิงปอง ชอบดูความชนะของเขานะคะ มารายงานนะคะ วันนี้ก็คือหิ้งพระนะคะ ได้อโนของที่เป็นอโนประเทศญี่ปุ่นมา <laughs> ได้มาเท่านี้พอค่ะ เพราะมีขนมโมจิที่เป็นอโนเขาขายตามร้านร้อยเยนนะเธอเธอทุกคน ติดเธอมันก็เลยไอเนี้ย นะคะ ก็เมื่อเช้าก็ค่อนข้างที่จะรีบนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมของไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะเขามองเป็นคนที่ไม่ชอบเตรียมตัวอะไรเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เพราะเมื่อวานนี้ก็ไปไหว้พระไปกินข้าวมา เพิ่งกลับมาจากบ้านเพื่อนด้วยนะคะ กลับมาจากบ้านเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ มันหนาว มันกินหนาวแล้วมันชอบนอนนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ แต่มันก็ยังดีนะคะ ก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่นะเธอ <laughs> ฉันก็ยังเป็นสุภาพสตรีอยู่นะคะ เป็นแม่บ้านแม่ครัวอยู่นะคะ กับข้าวที่ชอบ นะคะ ก็คือนี่ก็คือผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ต้องมีทุกทุกทุกเดือนนะคะ เป็นเมนูเมนูประจำบ้านนะคะ เพราะมันได้จากของพวกนี้ไงคะเนี่ยผลไม้ที่เขามาไปซื้อนะคะ คือ ถ้าไปเจอของถูกเราจะซื้อมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วเขามาก็จะเอามาแบบจัดการเขาให้มันเรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นสับปะรด แบบนี้นะคะ แล้วเขามาก็แบบปอกเปลือกแล้วก็เอาตามันออกนะคะ แล้วก็แช่ฟิตเอาไว้อะไรแบบนี้ เพราะว่า มันกินคนเดียวไม่หมดนะคะ ของมันของมันเยอะ อย่างพวกกะหล่ำหรือเป็นพวกอโนอโนเขาเรียกนะคะเนี่ยคาโบจาโนอโนเขาเรียกนะคะอโน ฟักทองฟักทองนะคะ ถ้าได้มาเยอะๆแล้วเขามาจะเอาทำมาทำกับข้าวนะคะ ซื้อของมาแบบถ้าไปเจอของถูกนะคะ ทุกคนเพราะว่า สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยซื้อซื้อผักที่มันถูกได้ขนาดนี้เลยมาเพิ่มเพิ่มมาปีนี้นะคะ ที่เขามาแบบออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะคะ ถ้าถ้าใครได้ติดตามไลฟ์สดก็มาจะจะเห็นบ่อยๆว่าเขามาไปซื้อซื้อผักซื้อของร้านถูกๆนะคะ อะไรแบบนี้คือ มันมันมันเราเราเราเคยข้าวเม่าไม่มีผักกินเลยทุกคนเชื่อไหมคะสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่จะจะซื้ออะไรนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะคะ เพราะว่ามันมันจะมีแต่ซูเปอร์ที่มีแต่ของแพงๆเท่านั้นเลย ใกล้ๆบ้านข้าวเม่านะคะแต่บังเอิญมันไปเจอ วันนั้นข้าวเม่าบังเอิญขี่รถไปเที่ยว ไปซื้อของหรือหรืออะไรไม่ทราบนะคะ ขี่รถไปซื้อเสื้อหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ว่าจะไปหาซื้อเสื้อตอนที่ฤดูใบไม้ร่วงอะนะคะ บังเอิญขี่รถไปเจอ ร้านกับข้าวถูกอ่าร้านขายผักถูก บอกทำไมมันถูกจังเลยแบบเอ๊ะเหมือนเหมือนข้าวเม่าแบบเคยเคยมาซื้อร้านนี้อยู่นะอะไรแบบเนี้ยแบบ แล้วก็แล้วก็ก็เจอไปเจอของถูกมากๆเลย แล้วก็แบบว่า ก็ถามเขานะคะ คุยกับเจ้าของร้านว่าราคาร้านของเธอขายของแบบนี้ทุกวันใช่ไหมบอกใช่อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยแบบทำให้ข้าวเม่าติดใจก็ไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆก็ได้กับข้าวมาเนี่ยทุกคนได้ของมาเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเป็นนาโนพวกเขาเรียกอะไรนะคะอันอันนี้ไม่ใช่นะคะนี่ได้มาจากบ้านเพื่อน เป็นพริกหยวกแล้วก็อโนเขาเรียกอะไรคะอโน อ่าอโนนัตสึมะเขือนะคะ ก็ถ้าได้มาเยอะๆข้าวเม่าก็จะมาทำกับข้าวแบบนี้นะคะเนี่ยพวกไดคอนอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็คือ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรเอ่ยบ้านข้าวเม่าเขาเรียกคล้ายๆแบบอโนต้มจับฉ่าย บังเอิญเมาหม้อออกมาจากช่องฟิตไงคะเพราะทำเยอะมันมันตู้เย็นมันไม่มีที่จะใส่แล้วนะคะ มันหามันหาช่องไม่มีจะใส่แล้วมันแน่นไปหมดเลยแบบ ถ้าจะไปซื้อของอีกอ่ะมันไม่สามารถที่จะเอามาทำทำกับข้าวได้ ซื้อมาก็เอามาเสียของเปล่าๆแบบข้าวเม่าก็เสียดายของที่ข้าวเม่าซื้อมาด้วยนะคะข้าวเม่าก็แบบทำกับข้าวแล้วก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเอ่ยอันนี้อร่อยมากค่ะเพราะตอนที่ทำแล้วก็บูชาข้าวพาเมื่อเดือนที่แล้วอันนี้อร่อยก็คือเป็นผัดเผ็ดอ่าผัดพริกแกงแดงนะคะ ใส่ไก่ใส่อโนไดคอนอโนเขาเรียกอะไรคะหัวไชเท้าของประเทศญี่ปุ่นนะมันจะกรอบหวานมากฤดูฤดูนี้นะคะฤดูนี้จะแบบฉ่ำมากฉ่ำจนแบบอโนมันมันทั้งอวบมันทั้งขาวทั้งอวบแล้วมันแบบมันฉ่ำจนมันแตกอะทุกคน <laughs> แล้วทีเนี้ยเขาเอามาขายเปิดกล่องมาขายเขาไปรับมาจากสวนนะนะคะ แบบอโนแบบเขาเรียกอะไรนะคะ ที่ว่าเขาหลุดจากเขาเรียกอะไรนะคะ หลุดจากอาโน อาโน อาโนถ้าถ้าบ้านเราเขาเรียกภาษาอะไรคะมันหลุดจาก ซี พี แบบที่ว่ามันเป็นไซส์ที่ว่าหลุด ซี พี หรือว่าเป็นของเป็นเป็นผลไม้ที่ว่าแบบ ไซส์มันไม่ได้มาตรฐานที่จะส่งขึ้นห้างอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะอย่างกรณีแบบพวกส้มหรือเป็นพวกกีวีที่เขามาไปซื้อนะคะลูกหนึ่งที่เขาขายในซูเปอร์นะขายลูกละร้อยเกือบสองร้อยเยนนะคะแต่ที่ที่ร้านที่ที่เขามาไปซื้อนะคือลูกมันจะเล็กนิดหน่อยหรือหรือมันอาจจะแบบว่ามีมีมีตำหนิหรือหรือมันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ว่าโดนขีดข่วนนะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะแบบ เอ่อของ ที่ว่ามันบอบบางหน่อยนะคะมันก็จะทำให้แบบอโน เป็นมีตำหนิแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมาใส่กล่องนะคะ คือกล่องนึงอ่ะมันมีจะประมาณห้าลูกนะคะ พวกกีวีนะคะห้าลูกอ่ะกล่องละร้อยอ่ะสองร้อยเก้าสิบแปดเยนหรือ สองร้อยห้าสิบแปดเยนก็ไม่ทราบนะคะแต่ได้ตั้งห้าห้าลูกอะไรแบบนี้แบบโหแบบเมื่อก่อนนี่เราไม่เราซื้อกินไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ยพวกกีวีเนี่ยแบบแพงมากเลยแบบไอไอคิงกีวีนะคะ ที่ว่ามันอะโนที่มันเป็นสีทองอะนะคะ ทุกคน แบบมันไม่ใช่ green กีวีนะคะ มันเป็นอะโน golden นะคะ มันเป็นโกโกกีวีแบบมันหวานมันอร่อยอะ <laughs> มันมันกินแล้วมันเหมือนมะม่วงสุกเลยอย่างเงี้ย เราแบบเราซื้อกินไม่ได้แหละอะไรเงี้ยเราไปเจอร้านเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาว่าแบบ ซื้อของมาเยอะนะซื้อทีซื้อเยอะมากเลยนะคะ ถ้าท่านดูเคยดูในไลฟ์สดของเขาเมานะคะ ก็ซื้อมาเยอะ แล้วก็ทำแน่ก็ก็ก็คือ ทำเป็นน้ำพริกนะคะ แบบเนี่ยค่ะเขาเรียกนะคะ ได้เจ้าเจ้านะเออโนเขาเรียกค่ะอโนนาสึอโนมะเขือ ก็จะมาผัดน้ำมันนะคะ แล้วก็มาปรุงรสนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าน้ำพริก คล้ายๆซุปมะเขือบ้านเราหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ มันเป็นของโปรดข้าวเม่าด้วยกินข้าวหมดหม้อนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ผัดผัดฟักทองนะคะ แล้วก็กับข้าว ก็มีแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะหนึ่งอาทิตย์นะคะ ประมาณเนี้ยของที่เหลือจากไหว้พระบูชาข้าวพระนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็มาแค่มาเท้าความว่าของมันเยอะมากในตู้เย็นเขามามันยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ซื้ออะไรไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ ซื้อหาที่ที่เขาเรียกอะไรนะคะ หาแต่ตู้เย็นข้างล่างมี แต่ช่องฟรีซหมดแล้ว ไม่มีที่จะใส่แล้วนะคะ ถ้าถ้าเป็นช่องพวกผักพวกผลไม้ได้อยู่ แต่ถ้าซื้อมาเยอะๆมันไม่สามารถที่จะเอามาเก็บได้แบบนี้นะคะ ก็ คือแน่นหมดเลย <laughs> อันนี้ก็คืออร่อย มันมีแต่กับข้าวที่เขามาชอบเท่านั้นแหละนะคะ และนี่ก็คือ ของขวัญนะคะ คือคุณครู เมื่อวานไปไหว้พระกับคุณครูมา อันนี้คือ อ่าเพื่อนของคุณครูนะคะ เพื่อนของเขาสมัยเรียนด้วยกันน่ะเขาทำบริษัทอยู่นะคะ เป็นเป็นเป็นบริษัททำแบบนี้เลยทำขนมโมจิแบบนี้เลยนะคะ ต้องรีบกินนะคะ ประมาณห้าวัน มีอายุประมาณห้าวันก็คือเขาทำแบบเป็น homemade นะทุกคนเขาเอาข้าวเหนียวมาแล้วก็ตำ มันมันจะมีบริษัทนะคะเขาจะทำเองนะคะ ทำเองเนี่ยค่ะ เขาคือจะส่งส่งมาจากบริษัทเลยส่งมาให้คุณครูทุกปีนะคะ เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ คุณครูมีเพื่อนเขาก็ไม่บอกดิฉันนะคะ <laughs> เพิ่งมาบอกปีที่แล้วนะคะ เป็นเพื่อนที่ร่วมเรียนสมัยเดียวกับเอ่อเรียนมหาลัยด้วยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ไม่เคยเจอเจอหน้าตาเพื่อนๆเขาหรอกค่ะ แต่เขาส่งมาให้แล้วส่งมาให้เยอะ อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยแบ่งมาให้ข้าวเม่านะคะเนี่ยค่ะ ก็ข้าวเม่าไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะทุกคน ถ้าถ้ามันถ้าเราไม่รีบกินนะคะ ทุกคนมันจะขึ้นลา มันเหมือนเขาเรียกอะไรคะ บ้านเรามันเหมือนอะไรอัมนม เขาไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเป็นบ้านของเรามันอะไรไม่รู้ เพราะมันเป็นมันเป็นข้าวเหนียวที่สุกแล้ว ของที่มันสุกแล้วนะคะ แล้วก็เขาทำสุกแล้ว แต่เราต้องเอามา เอามาเอาปิ้ง หรือเอามาใส่ไมโครเวฟนะคะ ถึงจะกินได้อีกอะอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะคะทุกคน ต้องใส่ต้องหาช่องฟิตใส่ไว้ เพราะว่าปีที่แล้วเขาบอกไม่ได้ใส่ช่องฟิตนะคะ แล้วมันขึ้นลา แต่ทีเนี้ยอโนคุณครูบอกว่ามันกินได้อยู่นะคะ ถึงจะขึ้นลามันก็กินได้อยู่ เพราะว่า มันยังมันยังมันยังขึ้นลาไม่เยอะ คุณครูบอกว่าตรงขึ้นลาออก แล้วก็สามารถกินได้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าคนเดียวนะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ก็สีชมพู อันนี้ก็เป็นสี อะไรก็ไม่รู้นะคะ บริษัทของเพื่อนเขาทำนะคะ เนี่ยค่ะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆในบ้านเราเลยนะทุกคน คิดถึงไอ้นี่เลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ บ้านเราเขาเรียกอะไรนะคะ เวลาไหว้กงไหว้ไหว้ตรุษไหว้จีนนะคะ ไหว้ตรุษจีนอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ย เขามีถั่วให้ นะคะ ก็กับข้าวสำหรับเดือนปีใหม่นะคะ ปีม้านะคะ ตอนนี้ก็เป็น <laughs> เป็นอะไรที่แบบ พอใจแล้วก็แล้วพอใจแล้วก็สุขใจนะคะ ได้ทำเองด้วยหิวข้าวแล้วล่ะค่ะทุกคน นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมง ตอนนี้สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็คือบ่ายสองสี่สิบเก้านาทีแล้วของเจแปนนะคะ ตอนนี้ก็คือ เมื่อเช้าหนาวสุดเลย เมื่อเช้าสององศา หนาว <laughs> แต่ก็ยังพยายามนะคะ ตื่นขึ้นมาแบบทำหิ้งพระนะคะ ทำความสะอาดหิ้งพระแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยค่ะ มาต้องสวดเพราะมาสวดมนต์ทุกวันไงคะ ก็คือต้องมีธูปเทียนมันก็จะเราก็ต้องแบบ ธูปญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือไม่มีก้านนะคะ เราจะต้องเขี่ยวธูปออก ส่วนไอ้ที่เห็นดำๆนั้นไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคน มันเป็นอโน เขาเรียกอะไรนะคะ อโน เขาเรียกอะไรค่ะ บ้านเรา มันเป็นเอ่อตะกอน เขาเรียกอะไรอะอโนเวลาเมาสวดมนต์นะคะอโนอโนธูปเทียนเวลามันใกล้จะหมดนะคะ มันก็จะเดือดไงคะ มันจะเดือดปุ๊บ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 แล้วมันก็แบบกระกระเด็นกระดอนกระจายไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะอันตราย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า มันเป็นจริตของข้าวเมา ถ้าถ้าสวดมนต์แล้วไม่มีไม่มีธูปเทียนก็มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันจะไม่มีความมั่นใจมันมากพอสำหรับข้าวเมานะคะ อย่างน้อยก็คือพอพอเวลาเผลอๆขึ้นมาอย่างเงี้ยข้าวเมาเหลือบมอง มองยิ่งผ่านแล้วมองเห็นธูปอย่างเงี้ยเราเราก็เมาเมาก็มั่นใจว่าเออเราเรากำลังบูชาบูชาพระตอนเวลาสวดมนต์นะคะ เราบูชาด้วยเอ่อไม่มีเอ่ออโน เราไม่ถึงว่าถึงว่าข้าวเม่าไม่ไม่ได้มีศีลเยอะมากมายใช่ไหมคะแต่ข้าวเม่าก็ยังมีแบบอโนคืออะไรอะดอกไม้ของหอมบูชานะแล้วก็ใช้ใช้วาจาของข้าวเม่าด้วยการสวดมนต์เปล่งวาจาออกมาด้วยด้วยการสวดมนต์อะไรแบบนี้มันก็จึงทำให้แบบถ้ามองมองสวดมนต์แล้วมองเทียนเทียนเล่มเนี้ยสามารถจุดได้ห้าชั่วโมงนะคะเล่มเนี้ยห้าแท่งเนี้ยนะคะห้าชั่วโมง ความความนานนะคะใหญ่ยาวมากห้าชั่วโมง <laughs> ดังนั้นทุกๆวันเขาเอาที่สวดมนต์สาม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 ชั่วโมงสี่ชั่วโมงทุกวันนะคะก็ต้องใช้เทียนให้เทียนให้จบอะไรประมาณเนี้ยนะคะพอก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะคะเฉพาะค่า เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ เทียน นะคะถ้า ถ้าให้ดูเขาเรียกอะไรนะคะค่ารายจ่ายนะคะเฉพาะซื้อเทียนของข้าวเม่าเนี่ยต้องสั่งพิเศษเลยนะคะสั่งมาจากไดโซ ก็คือตอนนี้ได้เป็นสมาชิกของไดโซแล้วก็คือต้องสั่งเขา ให้เขาส่งมาให้ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าเยนนะคะก็มันก็จะใช้ได้ไม่กี่เดือนนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ทุกวันนะคะ ข้าวเม่าต้องเสียเงินเยอะแยะเลยก็ต้องซื้อมาเยอะทุกคนดูสิเนี่ย ทั้งธูปทั้งเทียนนะคะมันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ บ้านข้าวเม่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะก็ก็ยังไม่หมดนะคะยังอยู่ในลังอยู่อีกเยอะนะคะก็จะสั่งมาเยอะแยะเลยนะคะก็จะหมดเงินเยอะมากๆเลยนะคะก็ไม่มีอะไร ก็แค่โชว์อยากโชว์ แล้วก็ฟังเพลงทุกคนน่ารักไหมคะเพลงข้าวเม่า ไปแล้วค่ะทุกคนหิวข้าวแล้วนะคะ อ๋อก็ก็ปีใหม่นี้ก็คือ ก็ไม่มีอะไรนะคะมันก็ปีใหม่สำหรับทุกคนหรือเปล่าคะสำหรับข้าวเม่าข้าวเม่าคิดคิดเหมือนเดิมนะคะอโนจิตใจดวงเดิม <laughs> อโนมารยาทเดิมๆแล้วก็ นิสัยเดิมๆหรือสันดานเดิมๆหรือการกระทำเดิมๆของข้าวเม่านะคะคือ ไม่เคยไม่เคยที่จะคิดว่าอะไรที่มันที่ว่า มันจะเกินกำลังของข้าวเม่านะคะถ้าที่ข้าวเม่าบอกว่าข้าวเม่าอาจจะทำไม่หมดนะอาจจะทำไม่ไม่ไหวนะวันนี้เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีตักบาตรเข้าซูมข้าวเม่าชอบเข้าซูมแล้วข้าวเม่าแบบถ้าเขาเรียกเลยนะคะถ้าไม่ได้ไลฟ์สดข้าวเม่าก็จะแคปภาพก็คือ มันเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะคะมัน ไม่รู้ค่ะข้าวเม่ายึดมั่นถือมั่นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะต้องแคปภาพ เพื่อลงโพสต์เพื่อแสดงว่าเออหนูบุญที่ข้าวเม่าได้ทำบุญไปแล้วนะข้าวเม่าเหมือนได้อยู่ในในสถานที่จริงด้วยนะอะไรแบบนี้แล้วข้าวเม่าก็มีภาพยืนยันด้วยว่าช่วงที่เขาถ่ายทอดสดนะข้าวเม่าแคปภาพแคปภาพมามันจะมีวันที่ใช่ไหมคะใต้โพสต์เอ่อใต้ใต้ภาพที่มันอยู่ที่ข้าวเม่าแคปอ่ะมันจะมีวันที่เวลาอะไรแบบนี้บอกอะไรแบบนี้มันก็คือ ไม่รู้นะคะก็คือเก็บเอาไว้นะคะมันจะได้เป็นจริตนิสัยอโน เอ่อสืบต่อไปภายภาคหน้าเพื่อที่ว่า เออเราทำอะไรเรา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 ไม่ได้แบบว่าทำทิ้งทำขว้างนะเราตั้งใจทำอะไรแบบนี้แม้ว่าจะเป็น เตรียมของบูชาข้าพระด้วย หรือว่าการเข้าซูมอะไรแบบนี้ หรือการสวดมนต์อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ เราเราไม่ผิดสัจจะกับตัวเองอะไรแบบนี้ อธิบายไม่ถูกนะคะ เบลอไปแล้วค่ะทุกคนให้พี่ลากินยาเข้ามาเลยด้วยนะคะปีใหม่ก็คือให้ทุกคนก็คือสิ่งไหนที่ดีทุกคนก็ปรารถนาเอานะคะ ทุกคนไม่สามารถเอาความดีไปหยิบใส่มือคนอื่นได้นะคะ คนอื่นเขาเขาเห็นความดีของเราค่ะอาจจะไม่ชอบก็ได้เนี่ยเหมือนเพลงที่เขามาเปิดเนี่ย <laughs> ฟังไหม นะคะ ฟังนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เหมือนเพลงนี้นะคะ ก็คือว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วเราไม่สามารถที่ไปหยิบยื่นให้คนอื่นได้ นอกจากว่าคนคนนั้นจะประพฤติเองปฏิบัติเองนะอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนที่ว่าเป็นคำอวยพรก็เหมือนกับการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันก็ดี แต่ส่วนที่จะดีใจให้ดีที่สุดคือเราต้องทำเอง เหมือนอาหารเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่ได้กินใช่ไหมคะเขาก็ไม่ได้เอามาบูชาข้าวแผลแล้วเขาก็ไม่ได้กินอะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับปีใหม่นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย นะคะยังบูชาอยู่นะคะทุกคนพ่อรักมากเลย <laughs> พ่อหลอกกาวนะคะบ๊ายบาย ปีใหม่สวัสดีปีใหม่จ้า สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะจ้า ขอให้มีความสุขมากๆจ้าสวัสดีจ้า อ๋อ